สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับผมเด่นนะครับวิรยุทธ์ภักดีจิตนะครับเจ้าที่บริษัทฟุกเทียนกรุ๊ปจำกัดนะครับปุ๋ยกรดซิลิคอนตามาเงานะครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับก็วันนี้ก็มาอยู่กับพ่อหลวง
สวัสดีครับ ครับ
นะครับขอแนะนำชื่อหน่อยชื่ออะไรครับผม
ครับผมนายอนุสรณ์สารใจเป็นผู้ใหญ่บ้านชัยนิเวศหมู่13ตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยครับ
ครับผม ครับผมพ่อหลวงอนุสรณ์เนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็พ่อหลวงอนุสรณ์ก็เป็นสมาชิกของสหกรณ์เกษตรเมืองเชียงรายเช่นกัน
ครับครับ
นะครับก็ได้ใช้ ปุ๋ยนะครับตายเกาทิพย์นะครับของสหกรณ์เกษตรเมืองเชียงรายมาหลายฤดูเลยนะครับหลายรอบเลยหลายปีเลยด้วยซ้ำ
ครับ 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 หลายปี
นะครับก็ปีนี้นะครับทำนากี่ไร่ครับปีนี้
ปีนี้ทั้งหมด65ไร่
60 กว่าไร่เนาะ65 ไร่นะครับก็ ถือว่าทำอย่างนี้เกือบทุกปีเลย
ทุกปีไปเป็นนับปีเกือบ80ไร่
อ๋อนาปีจะเยอะกว่าเพราะว่ามีน้ำดีกว่าเนาะ
หยุดเป็นหนึ่งที่หนึ่ง 18ไร่
อี กโซนหนึ่งอยู่พื้นที่ตรงนั้นอาจจะไม่ค่อยมีน้ำนาปังทำไม่ได้
อันนั้นเขาแบ่งโซนกัน
เป็นโซนกัน ครับผมก็ ใช้ปุ๋ยของตาเกาทิพย์นะครับซึ่งปุ๋ยตาเกาทิพย์เนี่ยก็สหกรณ์เกษตรเมืองเชียงรายก็ผลิตปุ๋ยนะครับเพื่อจำหน่ายให้สมาชิกในราคาที่ไม่แพงแล้วก็สหกรณ์เกษตรเมืองเชียงรายก็เน้นที่คุณภาพนะครับทั้งเรื่องแม่ปุ๋ยนะครับต้องบอกแม่ปุ๋ยเนี่ยสหกรณ์เกษตรเมืองเชียงรายเนี่ยใช้อย่างดีเลยนะครับคือใช้เป็นตาเรือใบทั้ง3ตัวเลยทั้งยูเรีย4+0ตัวกลาง18
ครับ
4+0แล้วตัวท้าย00 10เม็ดสีแดงๆนะครับก็เป็นเรือใบหมดเลยนะครับแล้วก็ ส่วนของสารเติมเต็มหรือว่าฟิลเลอร์เขาเรียกว่าสารเติมเต็มก็ใช้เป็นตัว กรดซิลิคอนของมาเงาซึ่งเป็นตัวปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองมีทั้งแมกนีเซียมแคลเซียมกำมะถันแล้วก็ตัวของธาตุอาหารกรดซิลิคอนซึ่งอยู่ในนั้นก็มาผสมให้ได้เป็นสูตรปุ๋ยสูตร1สูตร2นะครับซึ่งสารเติมเต็มบอกก่อนว่าอาจจะเป็นโดโลไมต์ก็ได้หรือว่าเป็นดินเหนียวปั้นเม็ดมาใส่กระสอบก็ไม่ผิดสูตรแต่ว่าสหกรณ์เกษตรเมืองเชียงรายเนี่ยเราเน้นที่คุณภาพ นะครับก็ของพ่อหลวงอนุสรณ์ก็ ใช้มาโดยตลอดนะครับโดย2สูตรหลักก็คือใช้คือสูตร1 27 12 6ตัวนี้เร่งต้นแต่กอแล้วอีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตร 15 78 นะครับได้ทั้งต้นแล้วก็เร่งทำมาได้ตัวท้ายเยอะๆหน่อย
ครับจุดสอง ครับ
นะครับก็ใช้มาเรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่าการทำนาบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องใช้ตัวยูเรียอะไรบ้างเยอะหน่อยเนาะอย่างเช่นนาปังปีนี้นะครับรอบแรกเร่งต้นด้วยอะไรครับ
ครับ ยูเรียครับ
ผม ยูเรียเลยเนาะข้าว กี่วันถึงจะใช้ยูเรียรอบแรก
อ๋อ
ครับ
ดำเสร็จหรือว่าหว่านเสร็จก็ประมาณ7 วัน
7 วัน7 วันหลังจากดำหรือหวานเนาะนะครับแล้วก็ใช้เป็นตัวยูเรีย
ประมาณนั้น
ที่เราใช้ยูเรีย4+0ตัวนั้นคือเพื่อจะให้เร่งต้นมาก่อน
เร่งต้น
เพราะช่วงนาปังมันไม่มีฝนเนาะเหมือนพ่อหลวงว่าเมื่อกี้ก็คือจะไม่มีฝนก็เลยเต้นเร่งให้มันเขียวขึ้นมาก่อนหลังจากนั้น
มันไม่มีฝน ก็
มาใช้สูตรไหนต่อ
สุดสอง
สูตร2นะครับสูตร2ก็จะเป็นข้าวอายุประมาณกี่วันแล้วตอนนี้
เกือบ2 เดือนละ
เกือบ2 เดือนแล้วเนาะ
2 เดือนกว่า
ก็ข้าวใกล้จะตั้งท้องแล้วเนาะอันนี้ก็เหมือนเมื่อวานได้ข่าวมาว่าซื้อมาละไปเอามาละ
ไปมาละ30 กระสอบ
30 กระสอบเป็นสูตร2หมดเลยนะอันนี้คือมั่นใจเต็มที่เลยใช้เต็มที่อย่างเดียวเลยสูตร2ข้อดีของสูตร2ของสหกรณ์เกษตรเมืองเชียงรายเนี่ยจะเป็นสูตร15 78คือ15เนี่ยความเขียวเนี่ยข้าวเราทิ้งไม่ได้
สุดสอง ครับ
เราต้องมีอยู่ตลอดเวลานะแต่แม่ปุ๋ยตัวกลางเนี่ย15 7 7ตัวกลางเนี่ยจะน้อยหน่อยเพราะว่าตัวกลางเนี่ยช่วยระบบราก นะครับการแตกกอช่วงเข้ามานใกล้ตั้งท้องเนี่ยมันก็จะระบบรากเต็มที่แล้วเนาะ
อ๋อ ครับ
นะครับเลยลดลงมานิดเดียวก็พอละแล้วก็ตัวท้ายต้องเยอะหน่อย 15 78 18 ตัวท้ายนี่เป็นตัวสร้างแป้งสร้างน้ำหนักข้าวให้มันดีนะครับก็จะต้องเข้ามาอย่างเงี้ยครับต้องท้องเงี้ยก็ต้องมีตัวหน้าความเขียวกับเอาเมล็ด นะครับก็พ่อหลวงใช้มาหลายปีแล้วเป็นไงบ้างโดยเฉลี่ยละ
ดีดีครับดีมากๆดีมากๆเกือบตันอ่ะ
ประมาณกี่ถังนะครับต่อไร่ ครับ เกือบตันเนาะก็ตีว่าประมาณ 90 ถึงตันต่อไร่หรือมันไม่เนาะ
อืม บาง ตันกว่าก็มี
ตันกว่าก็มีบางปีเนาะ
บางปี
บางปีก็ประมาณแต่ไม่ต่ำกว่า90เลย
ไม่ต่ำ
ที่คุยเมื่อกี้คือไม่ต่ำกว่า90ถังตัวเลยคือถ้าทำนาแล้วไม่ต่ำกว่า90ถังเนี่ยผมว่าดีละ
ครับ
นะครับอย่างน้อยก็ได้เงินแน่นอน
ถ้าไม่มีหญ้านะ
ถ้าไม่มีหญ้า <laughs> ใช่
เออ
คือหญ้านี่เป็นปัจจัยคือการทำนามันมีปัจจัยหลายอย่างที่จะเข้ามากระทบ
ครับครับ ครับ
นะครับปุ๋ยอาจจะดีแต่ว่าบางปีเนี่ยเราเจอหญ้าเยอะ
หญ้าเยอะ
หญ้าก็เป็นตัวแย่งอาหารไป
ครับ
นะบางปีก็ ฝนมาช้า
ผลมาช้า
มันก็มีหลายอย่างหลายปัจจัยเนาะพ่อหลวงเนาะ
ครับครับ ครับ
นะครับก็ปีนี้ถ้า อีกอย่างหนึ่ง เข้ากับพ่อหลวงเนี่ยหลังจากใช้ปุ๋ยแล้วเนี่ยของสหกรณ์เป็นไงบ้าง รู้สึกที่ผ่านมา
ดีมากๆครับ
เขียวเมินก่อนเป็นไงบ้างเขียวเมินดีเนาะ
เขียวเมินอยู่ เขียวดี
เขียวเมินแล้วก็ถ้าสังเกตตอนนี้คือเขียวตรงๆเนาะ คือต่างกันจากที่เราถ้าเราใช้บางปีบางครั้งเนี่ยถ้าเราใช้ยูเรียล้วนๆเยอะเกินไปเนี่ยคือเราเอามาใช้เนี่ยอาจจะใช้ยูเรียไม่เยอะแต่ถ้าเยอะเกินไปเนี่ยบางทีใบมันจะเฟื้อ ใบเฟื้อปุ๊บเนี่ยมันจะไม่สังเคราะห์แสงเพราะมันเป็นเงานะมันมุง
ใช่ใช่
พอมุงมันมีการสังเคราะห์แสงยากแต่ถ้าเรา ใช้ปุ๋ยที่มีกรดซิลิคอนด้วยมันจะใบตั้ง นะครับถ้าเข้าใบตั้งแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้การสังเคราะห์แสงดีเมื่อสังเคราะห์แสงดีเนี่ยผลผลิตข้าวก็จะเยอะ นะครับ ก็แล้วสภาพดินเป็นไงบ้าง
สภาพดิน
ครับ
เฉพาะในนี่ดีมากๆเลย
ดีมากเนาะเห็นพ่อหลวงว่าแตกต่างจากที่ บางช่วงเนาะบางเวลาเราพ่อหลวงอาจจะใช้ตัว16 20 บางครั้งก็ใช้
16 20
ตั
4 6 0
วเป็นตัวสูตรหนึ่ง
ส่วนหนึ่งก็มี
นะครับ ต่างไงบ้างสมมติว่าปีนี้เราปีที่แล้วเราใช้16 20ไถเป็นไงบ้าง
ถ้าเราใช้
ครับ
16 20 0 พอเราเก็บเกี่ยวเสร็จ
ครับ ครับ
พอมันไถมันจะออกแข็ง
แข็งหน่อยเหนียวหน่อย
แข็งหน่อยเหนียวหน่อยแข็ง
ก็ปั่นกันยากเลยเนาะแต่ถ้าปีนั้นปีก่อนหน้านั้นเราใช้เป็นสูตรหนึ่งแล้วเป็นไงบ้างมาไถ
ถ้า ส่วนหนึ่งไถง่าย
ง่ายกว่าเนาะ
ไถง่ายง่าย
อันนี้ก็คือส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของกรดซิลิคอนเนาะที่ทำหน้าที่ตรงนั้นไปที่ว่าช่วยทำให้ดินโป่งดินร่วนซุย
ครับ
แล้วก็เพิ่ม กลุ่มของไส้เดือนด้วยเพราะว่าในส่วนของกรดซิลิคอนเนี่ยก็จะมีส่วนของธาตุรอง3ตัวแล้วมีจุลินทรีย์แล้วก็มีส่วนของธาตุอาหารกรดซิลิคอน
เดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยวนี้มีเจ้าพวกไส้เดือนขึ้นแล้วนะ
นี่คือสังเกตเนาะสังเกตเลย
แต่ก่อนไม่มีนะสมัยก่อนไม่มี
ครับ
ทางเหนือเลยว่าคิดแต่เล่เออไส้เดือนไส้
คือขี้ไส้เดือนมันจะดี มากๆตรงที่ว่ามันช่วยชอนชัย
อืม
เดี๋ยวไม่ดินโป่งพอดินโป่งปุ๊บรากข้าวมันไปง่าย เดินง่ายพอรากไปง่ายปุ๊บเนี่ยรากมันก็จะเยอะ การดูดอาหารได้เยอะขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนของพ่อหลวงอาจจะใช้แต่เคมีอย่างเดียวเนาะเคมีอย่างเดียวพอใช้สลับสูตรหนึ่งบ้างใช้เคมีบ้างมันก็จะเลยมีดินซับดินเลยดีขึ้นมาบ้าง
ครับ
นะครับวันนี้ก็
10 ปีหลังมานี่มันมีพวกไส้เดือนขึ้นมาเนี่ยมีสังเกตเนี่ยขึ้นมาแต่ก่อนๆไม่มีนะ
ครับ สังเกตครับมี ครับผมครับ
ก่อนๆไม่มี
แล้วก็นี่สังเกตก็คือกอสวยมากนะครับการแตกกอดีมากๆเลย
ช่วง
นะครับก็ถือว่า ข้าวปีนี้ก็น่าจะได้ดีอีกปีหนึ่ง นะครับก็
คิดว่าไล่ตันกว่านี่
เดี๋ยวก็อาจจะเข้ามาติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพ่อหลวงมากที่ให้ข้อมูลดีๆนะครับ
ถ้าไม่อุบิเหตุนะมันมีลูกเห็บอย่างเงี้ยนะเออใช่ใช่ถ้าไม่อุบิเหตุ
<laughs> ใช่เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวอันนี้นี่จะเกี่ยวเมื่อไหร่ครับของพ่อหลวง
หลังเมษา
หลังเมษาเนาะหลังเมษาแล้วก็จะตัวช่วงนี้คือพายุฤดูร้อนเนาะ
หลังสงกรานต์เนาะ
หลังสงกรานต์แล้วก็กลัวพายุเหมือนกันแต่คงจะไม่มีแหละปีนี้
ก็พายุ
แล้วก็ปีนี้ฝนคงจะมาดีนั่นแหละ
ครับครับครับ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพ่อหลวงมากที่ให้ข้อมูลดีๆนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับครับครับสวัสดีครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรับฟังนะครับเดี๋ยวช่วงนี้จะมีคลิปดีๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมรับชมมันต่อเนื่องเลยนะครับวันนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ